ประมาณนี้ นะคะขอให้มั่นใจว่าเราจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ขอโทษทุกคนที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจ คนที่ติดตามน้องว่าเออทีมทำให้น้องไม่สบายใจหรือว่าทำให้ทาง คนเชียร์ไม่สบายใจแต่นี่คือความตั้งใจ แล้วนี่คือความแบบปรารถนาดีของพี่ฟีนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ความการที่ต้องการให้เกียรติคนในทีมพี่เอกคือใครพี่เอกคือแฟนของพี่แบงค์ซึ่งเป็น เจ้าของห้องเสื้อบ้านทรายทองที่ทำชุดประจำชาติที่ได้รับรางวัลที่ที่เฟิร์สหวังใส่อะที่เป็นชุดของที่เฟิร์สหวังใส่ ที่เป็นชุดสุพรรณหงส์ของยูว่าเฟิร์นใส่ ที่เป็นชุดหลายๆชุดที่เป็นชุดว่าวที่เทียเอาไปใส่ต่างประเทศ อ่าที่เป็นชุดอะไรอีกอะชุดช้างถ้าใครจำได้ ชุดช้างชุดที่เรเชลใส่เป็นสุพรรณหงส์ทั้งหมดคือบ้านทรายทอง ทุกคนเขาทุกคนเข้าใจพี่ฟินยังว่าทำไมถึงอยากให้ทีมตัวเองทำ เพราะความที่ว่านี่คือทีมชุดประจำชาติที่ได้รับ รางวัลมามากมายและอยู่ข้างตัวน้อง แต่ไม่ได้แม้แต่เสนอ มันก็เลยเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าสงสารเอ็นดูสองคนนี้มันเนาะอะไรอย่างเงี้ย วีนาโอเควีนาวีนาโอเคแล้วก็วีนาก็เคยพูดกับแม่ฟินตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยคุยกันที่เกาหลีว่าวีนาชอบชุดของยูเฟิร์นมากที่เป็นชุดสุพรรณหงส์ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคือชุดเขาอลังการและเป็นชุดที่เกสใส่ที่เป็นชุดพระพุทธบาท เป็นชุดที่ใครใส่อีกอะปีแรกวานิซ่าใส่ชุดทานตะวัน ชุดชุดอะไรอีกวะหลายชุดมากอะชุด พระนเรศวรที่อ่า แฟนแฟนแทนชื่ออะไรนะ
ส้ม
ไอ้ส้มเคยใส่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แบกค่ะไม่แบก
ใช่ไม่ได้ชุดสวยๆค่ะทุกคนจบ
ชุดช้างชุดน้องช้างที่ออกมาเต้นนั่นแหละ
ก็เอาเป็นว่าให้ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะคะทุกคนให้กำลังใจพี่เอ๋พี่แบงค์ในการที่ต้องใช้เวลาสามวันในการทำชุดใหม่แล้วก็ให้กำลังใจพี่บุหลันนะคะแล้วก็ขอโทษในนามของตัวแทนทีมด้วยนะคะแม่ออฟฟิศก็ออกมาขอโทษแล้วเออที่ทำให้เสียความรู้สึกแล้วก็เอ่อให้กำลังใจแม่มอร์ฟีนด้วยนะคะทุกคนในการทำปีนี้เนาะก็มีอุปสรรคหลายๆอย่างเกิดขึ้นมีนั่นนู่นนี่หลายสิ่งอย่างเนี้ยเอาจริงนี่แค่หนึ่งในเรื่องเล็กน้อยที่เกิดขึ้นกับทีมเราแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผ่านมาได้หมดนะคะแม่ก็ยังคงเชื่อว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยยิ่ง
ที่ทำให้เสียความรู้สึก
ยิ่งมัน เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากมันก็ต้องเจออุปสรรคที่มากนะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังใจดีมากนะคะทุกคนอีกเหลือเวลาอีกแค่ แค่กี่วันสุดท้ายเองตอนนี้เท่าไหร่คะ
ให้กำลังใจเจไดเพราะหล่อใช่ไหม
ตอนนี้เหลืออีกแปดวันสุดท้ายทุกคนสู้
คือ นั่นแหละ
สู้ไปด้วยกัน
คือ ค่ะทุกคนถ้าถ้าทุกคนเป็นเอกกับแบงค์แล้วทำชุดได้อลังการและเป็นที่ยอมรับขนาดนั้นแต่วันนี้เนาะเอกกับแบงค์ดูแลน้องแต่เอกกับแบงค์ไม่ได้เสนอชุดประจำชาติทุกคนเสียใจไหม พี่ฟินอะไม่ได้แคร์แค่ตัวน้องนะพี่ฟินแคร์ทุกคน ที่อยู่ในทีมแคร์ปานแคร์แบงค์ แคร์เจไดแคร์เอแคร์ทุกคน เพราะว่าเขาทำงานเพื่อเราอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นทุกคนควรได้รับเกียรติที่ควรจะได้เข้าใจปะ
อืม อืม คือประเด็นคือพี่เอกับพี่แบงค์อ่ะเขาก็เกรงใจนะคะ
เออ เขาเกรงเขาไม่พูดอะไรเลยนะเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยนะ
เขาเกรงใจคือเขารับรู้ว่าโอเคพอมีบุหลันมาสปอนเซอร์ปุ๊บเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค คือน้องก็ดีใจที่มีคนมาสปอนเซอร์นึกออกไหม พอพี่เอกพี่แบงค์รู้ว่ามีคนมาสปอนเซอร์แล้วก็โอเคก็เก็บเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้อ่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นทุกคน
เก็บไว้ข้างใน แล้วก็ เขาพี่แบงก์ก็รอทุกคนเอ่ยปากว่าจะให้พี่แบงค์เสนอชุด
อืม
แต่พี่แบงก์ก็บอกว่ายังไม่มีใครเอ่ยปากพี่แบงก์ก็เลย
อืม
ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ฟินก็เลยโทรถามรอบสุดท้ายว่าพี่แบงค์แล้วยังไงชุดประจำชาติไปถึงไหนแล้วผมไม่รู้อะไรเลยครับ
คือทุกคนหวังดีกันหมดอะทุกคนแค่นั้นแค่นั้นเอง อืม อืม
พอพี่แบงค์พูดคำนี้มาพี่ฟินก็โอ้โหแบบ สงสารมันมากอ่ะ
อืม
ก็เลยไปพิมพ์ในกลุ่มว่าแบบพี่ฟินอยากให้ฟังพี่ฟินบ้างนะคะหวังครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะฟังพี่ฟินนะคะพี่ฟินอยากให้บ้านใจทองทำชุดโดยที่พี่ฟินยังไม่รู้เลยว่าใครทำ และไม่รู้เลยว่าชุดเป็นยังไงเพราะไม่ในทีมอ่ะคุยกันเพราะว่าเออมีสปอนเซอร์ก็เลยไม่ได้ส่งแล้วก็ไม่มีการส่งเข้ามาในทีมให้ดูเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ค่ะ เข้าใจความรู้สึกเนาะคือเราอะรักวีนาเราอยากให้วีนาได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่เราจะแคร์วีนาแล้วเราก็จะแคร์ทุกคนเข้าใจปะทุกคน เออแม่แม่กำลังอยู่สนามบินแล้วลูกกำลังจะบินกลับ
เรื่องนี้ต้องให้กำลังใจเจไดเยอะๆนะทุกคน
โอเคต้องให้กำลังใจใจใดเยอะ
อ่ะจบนะคะมามีเรื่องอื่นอีกไหม มีเรื่องอื่นอีกไหมเร็วสมาคมคนชอบเรื่องแซ่บแห่งประเทศไทย
ไม่รุงรังค่ะน้องไม่อยากแบกน้องพูดชัดเจนค่ะ ถ้าแคร์คนเยอะปัญหาก็จะตามมาเพราะไม่รู้ไงคะ เพราะมีการสรุปไปแบบที่เราไม่รู้ไงคะว่าทำให้ให้คนใดคนหนึ่งทำเราไม่รู้ เราไม่รู้เลยมีการเสนอกันโดยแบบ พี ดี สองคนรู้เพราะว่า พี ดี ไม่อยากให้ทุนไปฟังตั้งแต่ก้นก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์เนาะ เออ
อ่ะจบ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 เรื่องนี้นะคะจบเรื่องนี้
พอเรื่องลอกคำตอบจบไปแล้วไม่อยากพูดซ้ำเรื่องมันจบไปแล้วก็ต้องวันนี้ก็จะพูดครั้งเดียวนะลูกนะ
เอ่อคือดราม่าเรื่องลอกคำตอบเนี่ยแม่ยังไม่มีโอกาสได้ฟังคุณฝนพูดในไลฟ์นะคะแต่ว่าเห็นผ่านๆที่ที่น้องฝนโพสต์เพราะว่าเป็นเพื่อนกับน้องฝนในบ้านฟ้าเหมือนกันทีเนี้ยจะบอกทุกคนว่าในมุมของแม่ชี่พี่ฟีนอะเราคิดว่าน้องฝนน่าจะไม่ได้หมายถึงวีนานะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แต่เมื่อกี้น้องฝนส่งข้อความมาเดี๋ยวเข้าไปอ่าน
แล้ว เออเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยเรามี ไมตรีจิตที่ดีต่อกันด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าตอนน้องวีนาไปไลฟ์ของพานทองเนี่ยก็ไปไลฟ์ที่โกดังของน้องฝนนะก็มีโอกาสได้แบบร่วมงานกันนั่นนู่นนี่นะคะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยกับน้องฝนทีเนี้ยตัวแม่เองกับแม่ฟีนนะยังไม่เคยได้ฟังไลฟ์ที่น้องฝนพูดหรือที่ทุกคนมาพยายามมาบอกในไลฟ์เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ฟังตรงนั้นนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรต่อกับเรื่องนี้นะ
อืม
ก็เดี๋ยวขอแม่ได้ไปฟังก่อนนะคะใครมีก็ขอส่งมาให้ฟังก่อนงั้นนะ
ขอไปฟังก่อนนะ ใครมีคลิปว่าส่งมาแล้วกันนะคะ
ส่งมาให้ฟังไม่ยังยังไม่ได้ฟังเพราะแต่เมื่อคืนทุกคนมาพิมพ์เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้มีใครส่งคลิปมาให้ฟังก็ไม่ได้ฟัง
เราไม่ชอบอะไรก็อย่าไปทำแบบนั้นลูกเราไม่ต้องไปบือ เอาดราม่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเราไม่ดังเราก็ไม่มีดราม่าเราดังเราก็เลยมีดราม่าเรื่อง
อืม อืม
ง่ายๆเลยทุกคน ตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างน้องเป็น มหาราณีอยู่ในห้องสวีทของโคโคล่ารีสอร์ท เพราะว่าได้รางวัลเป็นมิสโคราแล้วน้องก็จะไปทำ
ใช่
อี ซี อาร์ ทำบุญ
วันนี้ลูกสาวได้อัปเดตเออได้อัปเดตห้อง
ส่วน ความวุ่นวือข้างหลังเดี๋ยวทีมจัดการให้นะคะ
ความรู้มือ ก็ส่งมาให้ฟังค่ะ ใครมีคลิปก็ส่งมาให้ฟังหน่อยเพราะว่าทุกคนเข้าใจแม่ไหม ทุกคนมาพิมพ์พิมพ์พิมพ์อ่าแล้วแม่ไม่ได้มีข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่ได้ฟังมาแม้แต่นิดจะให้แม่มาด่าเขาในนี้มันก็ไม่ใช่ไง
เออ เออแล้วไปพูดอะไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสียอีก
ทุกคนพิมพ์มาตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคนไม่มีใครส่งอะไรมาเลย
บอกทุกคน กลัววีนาโดนกลั่นแกล้งโอ้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เธอนางงามเขาไม่ได้แบบว่า ร้ายอะไรกันขนาดนั้นมันก็คือในละคร
จะบอกให้นะ ก่อนจะสวดมนต์ปิดดวงวีนาเนี่ย ดวงวีนาปีนี้โคตรแข็ง
ใครก็ทำทำร้ายไม่ได้
ใครใครทำอะไรวีนาไม่ได้เลยแพ้ใครตัวเองหมด ดวงเขาแข็งมากปีนี้แข็งที่สุดในชีวิตเขาแล้ว
ตื่นแล้วแค่ไม่ได้แต่งหน้า ไปพอแล้วเนาะ
อืม
จบก่อน
อ๋อแล้วก็ เออ เรื่อง สมมงไม่สมมงก็คือจบแล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันจบแล้วนะคะ เขาสมมง in that moment นั้นแล้วนะที่รักไม่ต้องไปว่าไม่ต้องเป็นโจมตีทีภูเก็ตแม่ยังเห็นอยู่นะแบบว่า จำ account ได้อะว่าเป็นแฟนคลับ อาจจะเป็นแฟนคลับอวตารหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไปเม้นทั้งของพี่กบทั้งของปอนทั้งของเพจใหญ่อันนี้ไม่น่ารักนะคะทุกคนยอมรับในตามตัดสินของคณะกรรมการด้วย
อืม แล้วทีมภูเก็ตเขาก็
อืม พี่จะพูดตรงนะทีมภูเก็ตอ่ะ เขามงเนี้ยเขาไม่ทำเพื่อลูกสาวเขาไม่มีคำว่าล็อกอยู่แล้วเธอ
อืม ใช่
แต่คนที่ควรจะได้มงเมื่อคืนเนี้ยโยนมงกันหมด โยนนะพูดตรงถูกไหมโยนตั้งแต่แพลวแพลวเอาแพลวโยนให้พลอยพลอยหลบพลอยโยนให้กิ๊บกิ๊บหลบโยนมาถึงวีนาวีนาก็หลบ เพราะอ่ะพูดตรงๆถูกไหมเพราะเมื่อคืนวีนาก็พูดเสียงหายเสียงเหินไปในจังหวะที่
เออ
เป็นเรื่องที่ sensitive คำถามที่ sensitive ของตัวเองกับตอนสุดท้าย เอ่อพอสุดท้ายคำถามสองคนสุดท้ายอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เชิงหลบหรอกแต่ว่าวีนาเนี่ยตอบในเชิงของวิชาการนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทำแต่ว่ามันอาจ
อาจจะไม่ตรงกับคำตอบร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยของคำถามร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เออ มันไม่มีผิดไม่มีถูกอะคำตอบของเดลกับกับวีนาเมื่อวานเนี้ยคนนึงเป็นคำตอบที่
ยังเก่งแล้วลูก
ระยะมองระยะไกล เป็นผลดีระยะไกลกับอีกคนนึงตอบจาก emotional ที่รู้สึกว่าทำได้เลยณเวลานั้น นะโอเคไหมสุดท้ายโมงมันเลยกลับมาตกที่เดล เธอฉันรู้จักพี่หกพี่คิมกับปอนดี ไม่มีทางที่อยู่ดีเขาจะตั้งใจล็อกให้เดลเขาพยายามสุดๆแล้วเธอ
เขาพยายามสุดๆแล้วเพราะเขากลัวว่าคนอื่นจะว่าเขาล็อกนี่แหละ
เขาพยายามสุดๆแล้วจริงเขากลัวมากกับคำว่าอื่นว่าเขาล็อก
โอเคนะทุกคนเราจะเกลี้ยวแล้วนะ
เราต้องเกี่ยว
เพราะว่าเราเฮ้ย
ห้าสิบ
เฮ้ยขึ้นเครื่องห้าสิบแล้วจันเพิ่งบอกมีตอนนี้ไปแล้วนะ